วันนี้บุ้งจะพาทุกคนไปคาเฟ่สุดน่ารักที่บางบ่อกันค่ะ วันนี้มาที่สิริอเวนิวบางนาจากหน้าโครงการมานิดเดียวก็จะเจอคาเฟ่สวยๆ
เลย
Amber Bite and Sips ใครจะมาที่นี่แต่งตัวน่ารักน่ารักมาได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาตกแต่งสวยมากโทนสีทั้งภายในภายนอกร้านน่ารักสุดๆเลยที่นี่เขาจะเน้นขายเป็น
มาก ที่
fruit smoothie fresh tea bar homemade ice cream แล้วก็ของทานเล่นอย่างเช่น fish and chip French fry แล้วก็พวกสปาเกตตี้ แต่ที่พิเศษของร้านนี้เลยก็คือมุมชาค่ะ เพราะชาที่นี่เขาพิเศษมากๆไม่เหมือนใครเลย โดยที่ Amber เนี่ยเขาจะใช้ชาที่เป็น base หลักนำไปคั่วกับวัตถุดิบอื่นๆเช่นยูสุ
อย่าง
mixed berry ให้ชามีความหอมตั้งแต่ขั้นตอนการคั่วใครไม่เชื่อลองมาดมชาที่ร้าน
ทำ ถ้า
Amber ได้เลยแก้วนี้บุ้งชอบมากเลยค่ะ
แก้ว
นคร Ceylon tea หรือว่าชาไทยไม่ใส่สีชาสตรอเบอรี่ปั่นแบบนี้ก็มีนะคะ
ชา
น่าทานมาก นอกจากนี้บุ้งก็ยังสั่งชา Earl Grey mixed berry กับชาดอกหอมหมื่นลี้มาด้วยนะคะ บอกเลยว่าชาหอมเข้มข้นชื่นใจ ขนาดน้ำแข็งละลายแล้วยังอร่อยอยู่เลยค่ะ และนี่ก็คืออาหารที่บุ้งสั่งมาทั้งหมดในวันนี้ค่ะ จานแรกจะเป็นมักกะโรนีกุ้งผัดซอสมะเขือเทศ จานนี้คุณหน่อยเจ้าของร้านบอกว่าเป็นสูตรที่คุณแม่ชอบทำให้ทานตอนเด็กๆเลยนะคะ อร่อยกลมกล่อมหอมซอสมากๆเลย จานต่อไปจะต้องถูกใจคนที่ชอบความจัดจ้านและความเผ็ดร้อนสไตล์ไทยแน่ๆเลยค่ะจานนี้คือสปาเกตตี้หอยลายผัดพริกเผาสปาเกตตี้ผัดมาแบบกำลังดีคู่กับหอยลายและพริกเผา
ค่ะ เส้น ทาน
อร่อยถึงใจสุดๆเลยค่ะ เรียกได้ว่ามาที่ Amber Bite and Sips เนี่ยร้านเดียวครบจบเลยนะคะที่นี่เขามีทั้งเครื่องดื่มที่อร่อยๆชาหอมๆรวมไปถึงอาหารและของทานเล่นที่อร่อยแบบจริงจัง
คะ ชา รวม
ที่สำคัญร้านสวยแล้วก็โปรโมชั่นเพียบ แวะมากันได้เลยนะคะที่ Amber Bite and Sip เปิดตั้งแต่
ร้าน
10 โมงจนถึง 4 ทุ่มและหยุดทุกวันจันทร์นะคะ